เด็กคนนี้ซาบซึ้งเหลือเกิน เขาคิดว่าพี่สาวคนนี้ สวรรค์ส่งมาดูแลตัวเอง
กุ้ยผิง นายคือกุ้ยผิง ช่วงที่ฉันโดนจับ มีคนแห่มาเบิกเงินไหม ราคาหุ้นตกไหม
ใช่ ราคาหุ้นตกเหลือแค่1 เซนธนาคารเจ๊งเซี่ยงไฮ้ก็ล่มไม่เป็นท่า ดื่มน้ำก่อน ในเจ็ด ที่จริงแล้วคนที่ช่วยชีวิตคุณคือแม่ของคุณ ต่อไปอย่าห่วงแต่ทำงานอยู่เป็นเพื่อนแม่บ้าง
คนที่ช่วยชีวิตแกจริงๆคือไฉสือชี แถมยังช่วยถึง2 ครั้ง แกต้องขอบคุณคุณไฉเขาต่อหน้าแม่ แกต้องเลื่อนขั้นให้เขา
ไว้หาวฆ่าเขาตายเขาช่วยเหลือคนดีก็จริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าลูกจะไปอยู่กับผู้ชายแบบนั้นได้เขาเอาชีวิตไปแลกเขาใช้ปืนหากิน
พ่อ
留守最尾一起，哪怕歷。